สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Hello Stranger สวัสดีคนแปลกหน้า ก็เห็นมันอยู่ใน App Store ไง ก็เลยสนใจไง แบบสนใจอยากลองเล่น ก็เลยลองมาโหลดดู เนี่ยพอเข้ามาแล้วความรู้สึกเราอะมันคล้ายๆ Granny นะแก เห็นไหม ไอ้หน้าปกอะมันคล้ายๆ Granny เลย ก็มันบอกว่าสวัสดีคนแปลกหน้า ไม่รู้ว่าเราหรือว่าฆาตกรเป็นคนแปลกหน้านะ เพราะว่าแบบดูจากปกเกมเนี่ย น่าจะเป็นเราที่อยู่บ้านเขา <laughs> ไม่ต้องทำ ไม่ต้องแบบพูดมาก ไม่ต้องเสียเวลา เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่าเนอะ Let's go พูดแต่ว่าอากาศร้อนมากเลย โอ้ยทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย มีจำนวน3ชีวิตนะที่เราจะอันนั้นนะถ้าครบ3ก็คือตุยเย่ เนี่ยตื่นมาบนเตียงคล้ายๆของแกรนนี่เลย โอ้แต่ว่ามันหันจอแบบมันเร็วมากอะขอปรับก่อน ปรับ เอาประมาณ30กว่าๆนะ 33ไหนดูซิว่ามันอันนั้นไหม โอ้มันก็ยังเร็วนะ ขอปรับอีก เอาเป็น30เลยดีกว่า อุ๊ย โอ้ย เท้ามันไปโดนอันนั้นนะ โดนสายชาร์จ ถ้าตามแกรนนี่นะ ก็คือประตูมันจะเปิดไม่ได้เว้ย มันบอกให้ทำเสียงของหล่น เหมือนแกรนนี่เลย ถ้าเหมือนแกรนนี่ประตูนี้จะเปิดไม่ได้ เราต้องรอมันมาก่อน นี่ไง ถ้าเราทำเสียงดังเนี่ย มันจะมีคนแปลกหน้าหน้าตาน่ากลัวเข้ามา ไม่ใช่หน้าตาน่ากลัวสิ ท่าทางน่ากลัว ก็แสดงว่าไอ้คนแปลกหน้านั้นคือเขาไม่ใช่เรา เราเป็นตัวเอก เราจะไปเป็นคนแปลกหน้าได้ยังไงใช่ไหมล่ะ <laughs> เนี่ยเข้ามาแล้ว โอ้โห จะว่าไปมันไม่มีเสียงเดิน ไม่มีเสียงอะไรเลยนะ ถ้าสมมุติแบบเราจะทำภารกิจ พยายามหนีออกจากที่นี่อะ ต้องระวังนะ คือมันไม่ได้ยินเสียงเดินเลย แต่เสียงเปิดประตูอะได้ยิน เอาซะไม่กล้าออกไปไหนเลย ตามหาค้อน ค้อนเหรอ โอ้ คือแบบมันระแวงอะแก มันทำให้แบบไม่กล้าออกไปอะ เสียงมันไม่มีเลยไง มีแต่เสียงเปิดประตูแล้วเราไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะยังไงอะ ของแกนนี่นี่ยังแบบมีเสียงพูด เสียงเดิน สบสาบสบสาบ อันนี้คือไม่มีเลย เงียบกริบ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเดินมาตอนไหน โหแล้วเวลาเดินเราแบบเสียงเดินเราดังมากไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเหมือนกันไหม มันอยู่ไหนไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันเดินไปทางไหนไม่ได้สังเกตด้วย ข้างล่าง โอ้ข้างล่างแบบ โอ้ดูสภาพแบบ ถ้ามันมานี่เรียบร้อยเลยนะ หีบนี้หลบได้ ตรงนู้นจะมีทางเข้าด้วยน่าจะเอาค้อนมาพังไอ้ทางนู้นน่ะเห็นไหมที่มันมีไม้อันนั้นกั้นไว้เนี่ย น่าจะเอาค้อนมาทุบมันออก เดาเอานะ ระแวงนะเนี่ยไม่ใช่อะไรคือแบบ ระแวงจริงๆมีไหมโอเคโอ้อะไรเมื่อกี้อะไร ไม่มีนะเราต้องหาค้อน คือแบบอ๋อฉันไม่รู้ว่าค้อนอยู่ไหน ค้อนต้องอยู่ มันประมาณว่าค้อนมันอยู่สักที่อะ ในนี้เหรอ มันไม่ใช่ในนี้หรอกฉันว่ามันต้องอยู่ตรงไหนสักที่ปิดประตูไว้ก่อนมันอยู่ข้างในนั่นแหละเราว่า เพราะว่าลงไปไม่มีไง อุ้ยมาแล้วโอ้โหแบบ คือมันมีเสียงเพลงแบบโอ้โห มันเห็นเหรอ อ๋อเหลือสองคือมันมีเสียงระทึกขวัญนะ ระทึกขวัญสั่นประสาทอยู่ นั่นก็คือแบบว่ามันกำลังมาหามึงแล้วอะไรแบบนี้ โอ้มีแค่เสียงแค่นี้นี่นะเอ้า โอ้โหมันเป็นกับดักโอ้ตกลงมาขาหักเดินไม่ได้ สวยละ สวยแล้วครับ โอ้ my god หลบเลย มันเห็นนะนั่นน่าจะเห็นจากด้านบนอะแล้วมันก็ต้องลงมาแน่เลย อ่ะมาละ เราต้องเงียบๆไว้อย่าให้มันรู้ เข้าใจไหม โอเคน่าจะไปละ โอ้เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยลุกปุ๊บได้ยินปั๊บ เดี๋ยวตาทิพย์เหรอ ฉันไม่เห็นแกเลยนะแกแล้วแกเห็นฉันได้ยังไงแกขึ้นไปเร็วจังเฮ้ย แต่ว่าบันไดกับชั้นสองมันก็ไม่ได้อันนั้นกันขนาดนั้นนะ โอ้โหเห็นได้ไงเนี่ย อือหือ ก็คือ ตั้งใจออกไปให้มันเจอเนี่ยแหละ เฮ้ย โอ้ตรงนี้ ไม่ตกลงไปดีกว่าคือโอ้โห จะเป็นต้องโดดแล้วแหละ ดูมันดูมัน แล้วใช้เวลากว่าจะฟื้นตัวนะเนี่ย เข้าไป เราต้องหลบซ่อน ร่อนศพหลบซ่อนร่อนศพ ร่อนศพ มันจะมาหลบมาซ่อนอยู่อย่างนี้มันก็น่าเบื่อเกิน โอเค เดินตามมันเลยดีกว่าเนาะน่าจะปลอดภัย ใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้โห อะไรของมันเนี่ย เอ้า เดินมาแล้วก็เดินไป คือเนี่ยตั้งใจจะตามมันนะ เผื่อมันแบบอันนั้นไง เอ้า โอ้โห บั๊กหรือเปล่าเนี่ย มันยังไม่ทันได้เดินไปบันไดอันแรกเลยอ่ะ มันก็เดินกลับมาแล้วว่ะ เอารอบนี้แบบตามจริงๆจังๆแล้วอะ ตามเลยเนี่ย ตามเลย โอ้โห ชัดเลย ฉันว่าเกมบั๊ก เนี่ย มันบั๊กแน่เลยเนี่ย โอ้โห แล้วแบบนี้มันจะเล่นยังไงเนี่ย ดูนะ แล้วมันก็จะเดินเลี้ยวกลับมาอีก เนี่ย มันขึ้นไม่ได้แก ถ้ามันจะบั๊กอยู่อย่างนี้นะ โอ้โห ต้องมาเริ่มใหม่เลย อันนี้คือเราแบบ กดเริ่มใหม่หมดเลยนะ มันบั๊กอะ คือมันวนอยู่อย่างนั้นอะ มันไม่ยอมไปไหนเลย แล้วเราก็ขึ้นไปไม่ได้ด้วย นี่ไง มันเปิดไม่ได้จริงด้วย คาดเดาได้ถูกต้อง ได้ถูกต้อง ก็ต้องรอให้มันมาเปิดให้ แสดงว่ามันอยู่ใกล้ๆนะเนี่ย ดีนะที่มันหลบทัน ไม่งั้นนี่แบบเปิดมานี่โดนทุบแน่เลย เอ้ย พื้นเต้นได้ หยิบ หยิบ เราว่าไอเทมนี่แอบหยิบยากนิดนึง ก็ล่อมันมาก่อน เราจะดูว่ามันเดินไปทางไหนไง โอ้ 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 มันยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ อยู่ข้างนอกอ่ะ เอา ไปไหนแล้ว ก็เมื่อกี้เห็นมันยืนอยู่เนี่ย หรือว่าตาฝาดวะ เราต้องไปเอาค้อน แต่แบบดูมันจะห่วงห้องแถวนั้นมากเลย แล้วแบบมันจักเดินยังไงของมันไม่รู้อะ โอ้ เสียงเดินก็ไม่มี เสียงพูดก็ไม่มี มีแต่เสียงระทึกขวัญแค่นั้นแหละ เดินออกมาละ รอให้มัน ไปทางนู้นก่อนแล้วเราค่อยออกแล้วก็นั้นเลย บอกตรงว่าเริ่มแบบไม่กลัวมันละ ในเมื่อรู้ว่ามันเดินช้าเราก็ไม่ต้องไปสนใจ เราหาค้อนให้เจอก็พอตอนเนี้ย ค้อนจ๋าค้อนจ๋าค้อน ค้อนอย่าเพิ่งมานะ เอ้ยนี่ไง เรียบร้อยเอาไปพังจริงด้วย อีแผ่นไม้ที่มันกั้นอันนั้นไว้นะ ให้ไปพังพวกแผ่นไม้อะ มันต้องมาเนี่ยต้องแบบ อันนั้นก่อนถ้ามาห้องนี้คือแบบมันจูไม่ได้นะเนี่ย รอมันมารอมันมา แล้วก็ดูว่ามันจะยังไง คือตอนแรกที่เล่นอะตอนที่เราอยู่ชั้นล่างอะ มันบั๊กนะแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันจะบั๊กเหมือนกันไหม คือรู้สึกเลยว่ามันต้องมีความบั๊กเยอะแน่นอน แบบเนี้ย มาละ เราก็มีค้อนทำไมเราไม่เอาทุบหัวมันไว้เลยฮะ แบบเดินตามมันเงียบๆอย่างงี้ง้างทุบมันโลด แล้วก็ตัวพอๆกับมัน ไปแล้วใช่ไหมเออไปแล้วไปแล้วตามมันไปเงียบๆระแวง <laughs> ระแวง โอ้ยโอ้โห มันมีเสียงเลยรู้มันมา เข้าไปเข้าไปสิเออ เอ้ยกราฟิกเราว่าโอเคนะแต่แบบ ความกดความอะไรมันรู้สึกว่ามันกดติดไม่ค่อยได้อะ แบบหยิบเวลาหยิบ item อยู่พื้นอะยังยากเลย ถ้าได้วางแล้วนะแล้วจะเก็บขึ้นมาเนี่ยโอ้ยากมันต้องให้มันอยู่ในแบบตำแหน่งพอดีอะ แล้วก็ไม่มา ไปแล้วใช่ไหม โอ้ มายืนอะไรอยู่ตรงนี้อะ บั๊กเหรอ เอาเว้ยโอ้โหแบบ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้มันเห็นนะน่ะ นั่นไง ลากลงมาละ โอ้ย ต้องมาเริ่มใหม่เลยเนี่ยแล้วคอนก็ไปอยู่นั่นด้วย แล้วมันแบบกูไม่เดินไปแล้วทางนั้นน่ะเดี๋ยวร่วงอีก โห มีแต่เสียงเขย่าขวัญโอ้โห แล้วแบบ เราไม่รู้นะว่ามันจะเดินอะไรยังไงของมันแบบมันคิดจะเดินก็เดินอะ แล้วไปยืนอะไรตรงนั้นล่ะคะพี่ เอาจริงถ้ามันรอดมันตกลงไปได้ก็ดีนะแต่ว่ามันก็เดินมาเหมือนกันแต่มันไม่ร่วงไงแต่เราร่วงลงไปไง จะไม่เดินไปตรงนั้นอีกแล้วไม่ยอมร่วงระหว่างที่มันเดินไปเนี่ยเราต้องรีบไปเอาค้อนให้มันเร็วที่สุด ค้อนนี่ไงตั้งตรงงาอยู่หยิบมาสิ เห็นไหมมันหยิบยากมากเลยนะ เสียวมันจะเดินกลับมาจริงๆเว้ย เออ ยังไม่กลับมา ยังไม่กลับมา แต่ว่ามันอยู่ด้านล่างทีนี้นะ เราต้องลงไปด้านล่าง โอ้ เอา พี่เห็นด้วยเหรอ ตาดีนะ เออ อย่างนั้นแหละ เดินไปอย่างนั้นแหละ เออ เนี่ย รอให้มันเดินไปแล้วเราก็รีบไปรีบทุบ นี่ ทุบ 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 เรียบร้อย แล้วก็มาหลบ เผื่อมันได้ยินไง เสียงไม้ตกมันก็ไม่ได้เบานะ มันก็ดังนะ ทำไมไม่มาล่ะ อยู่ไหนเนี่ย แล้วเขาก็ไม่มา เออ ไม่มาก็ ทำภารกิจต่อแล้วกัน ไม่มาใช่ไหม เออ อย่ามานะ อย่ามานะ อะไรเนี่ย มันบอกให้เอาอะไรมาเปิดกล่องอะไรสักอย่าง ไขควงนี่ ไขควง อ๋อ เอาไขควงไปเปิดกล่องใช่ไหม กล่องอะไรล่ะ โอ้โห โอ้โห แบบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เราทิ้งค้อน เอา ติด ติด โอ้ my god ติดอะไรเนี่ย โอ้ ออกไม่ได้นะเนี่ย คือ หยิบเอาอันนั้นก่อนแล้วกัน เอาไอ้อันนั้นอะ ไอ้เนี่ย ไขควง เออ เอามาแทงมัน เดินมาจะแทงให้ตายเลย มา มา โอ้โห โอ้โห จุก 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 ไปให้ ต้องจุกละ เอาไขควงไป เป็นการแม่กุญแจหรือเปล่า ปิดประตู ปิดอัดมันไว้ เอ้ย มันไม่ได้อ่ะ คือมันให้ไปเอาอันนั้นน่ะ ให้ไปหากุญแจอยู่ดีอ่ะ คือเราพยายามเอาอันเนี้ยไปงัดแม่กุญแจแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้อะ เฮ้ย อีกอย่างลืมบอก มันต้องเอาค้อนไปทุบแผ่นไม้ด้วยเนี่ย เห็นไหม โอ้โห แผ่นไม้น่ะ แล้วค้อนอยู่ด้านล่าง ไม่ค่อยอยากลงไปเลย อีฆาตกรมันชอบไปบั๊กอยู่ด้านล่างอ่ะ ไม่อยากเล่นใหม่นะเนี่ย มันสู้กับฆาตกรเนี่ย มันสู้กับความบั๊กของเกมอีก อย่ามานะเว้ย เออ โอ้โห เหมาะเจาะเหลือเกิน มึงจะมาเข้าลูปเดิมไหมเนี่ย ลูปเดินอยู่เนี่ย เดินขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไม่ไปไหนสักทีเนี่ย มาบั๊กอยู่หัวบันไดเนี่ย อย่าบั๊กนะรอบเนี้ย อย่านะ เออ อย่างนั้นไปเลย ไปยาวด้วยนะ อย่ากลับมานะมึง ไปละ ชัดเลย เอาอีกแล้ว มันบั๊กอีกแล้ว เมื่อกี้มันไม่เห็นเรานะเนี่ย นั่นไง แล้วมันก็จะวนกลับมาอีกคอยดูนะ วนกลับมานั่นไง โห อะไรเนี่ย มึงมาตีกูเลยมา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  โอ้ แล้วแบบ เหลือหนึ่งชีวิตแล้วแก แล้วค้อนอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างแล้ว โอ้ เราไม่รู้ว่าต้องแบบ ไม่รู้ไงว่าตรงประตูทางออกมันต้องมี ต้องเอาค้อนมาทุบด้วยอะ โอ้โห เดี๋ยว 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 โอ้ เสียงมึงนี่ก็เบาเบานะ มึงใส่ยี่ห้ออะไรเนี่ยรองเท้าเนี่ย เออ รองเท้าอะไรของมันเนี่ย เอามา โอ้ยมดกัด เอามาให้แบบ เอามาขายดิ เบาเหลือเกิน เดินไม่มีเสียง เข้ามาดิ ทำอะไรอยู่อะ แหม ช้านะมึงเนี่ย เออ โอ้ เดินทะลุประตูมาเลย เสียงก็ไม่มีอ่ะ มันควรมีเสียงเดินนิดนึงก็ได้ อันนี้แบบเงียบ เงียบเลย อะ ถ้ามันถอดรองเท้าเดินพอเข้าใจอยู่อะ แล้วอีกอย่างบ้านมันแผ่นไม้ไง มันต้องได้ยินเสียงบ้างดิ แล้วมันก็ชอบไปแถวนั้นด้วย โอ้ มาแล้ว หลบ หลบ ต้องดูอะ ถ้าสมมุติว่ามันมาหาเราแล้วมันลงไปข้างล่าง เราก็จะรีบไปเอาค้อนเลยไง แล้วมันเดินไปทางนั้นทำไม ข้างล่างอะ พี่ทำไมไม่ไปข้างล่างบอกพี่ โอ้ โอ้ ต้องล่อมันใช่ไหมเนี่ย ต้องหาอะไรล่อให้มัน ค้อนมันยิ่งสำคัญด้วยไง ค้อนอะ คือแบบเราไม่รู้ระบบแบบ AI ของอีฆาตกรนี่นะ แต่แบบ มันมีความบั๊กบ้างแหละ มันก็ยังไม่มานะ รอมันตั้งนานแล้วเนี่ย เออ มาละ ไปใช่ไหม เออ ไปแล้วนี่แหละ จังหวะนี้แหละ ไปเลยเราต้องรีบไปหาค้อน ค้อนนะ ค้อน มันอยู่ที่เดิมนั่นแหละ เราคิดงั้นมันต้องอยู่ที่เดิมแหละ เออ เอาค้อน ค้อน หยิบมา หยิบมา เออ แล้วเราก็หลบก่อนดีกว่า <laughs> ทิ้งล่อมันมานี่ก่อน เราต้องแบบให้แน่ใจไง แหมที่เวลาออกไปหาของนี่มาซะเร็วเลย ไอ้บ้า มึงจะมาไหมเนี่ย กลัวจะมา อย่าไปยืนบักอยู่ตรงนั้นอีกนะ ไปยืนนิ่งอยู่ทางออกอะ โอ้ อย่านะ ได้โปรด อย่าบักอีกนะ แค่บักตรงชั้นใต้ดินนี่ก็พอแหงแล้ว อย่าบัก เยอะหลายเวย มันยากกับการที่แกเดินไม่มีเสียงไม่พอนะ มันยังต้องมาสู้กับที่แกบักอีกนะเนี่ย โอ้ เดินกลับมาอีกแล้ว สำรวจเก่งนะมึงเนี่ย จะเข้ามาอีกไหม นี่คือรอให้มันเข้าเข้าออกออกเนี่ยแบบ ถ้ามันหายยาวจะได้ออกไปทันทีเลยไง ไม่ใช่แบบออกไปแล้วไปบ้ามันอยู่ตรงทางออกเนี่ย โดนทุบตายพอดี ไม่มาแล้วใช่ไหม เออ ไม่มาแล้วเราก็ไปทางนั้นนะ ที่จริงเอาค้อนทุบมันได้ไหมอยากแก้แค้นมันชิบหายเลย เอ้ย มันเดินกลับมาใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นแบบว่านี่กล่องพยาบาล นี่ไง โอ้ ฮีบรอนซ่อนวิญญาณ มาแล้วก็ไม่หยุดตรงนี้ เราก็เดินออกไป ไปเลย ไม่ต้องกลับเข้ามา เดินไปเดินมาไม่เบื่อหรือไงนอนบ้างเออ อะโต มันเดินกลับมาอีกละ เออ อย่างนั้นแหละ ไปเลย เออ นี่แหละจังหวะที่เราจะต้องหนี รีบหนีออกมา ชีดลืม ทำไมไม่ทุบตรงนั้นก่อนวะ โอ้โห แม่งแบบโง่มาก โอ้ย ไหนเจ้าของ แล้วก็ต้องเอาค้อนไปทุบนั่นอีกนะทีเนี้ย แทนที่จะแบบเอาค้อนทุบ ทุบตรงนี้เสร็จแล้วทิ้งไว้ตรงนี้ก็จบ โอ้ โลกไง สติไม่มี อ้า ฉันอยากตบตัวเอง เอาไอ้ ดูได้ไงเนี่ย โอ้เลยสองเลย เอา เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เอา บักเอาชีวิตกูไปอีกแล้ว บักเอาชีวิตกันไปอย่างนี้เลยเหรอเธอ เออ เมื่อกี้หลบแล้วยังรู้อีกนะ รู้ไม่พอแล้วก็โด้ชีวิตฉันไปอีกหนึ่ง จาก2เป็น1 โอ้ อะไรเนี่ย เสียดายเปล่าไปหนึ่งชีวิตเลย ไอ้นี่มันแบบ หมั่นไส้มันวะ เป็นแบบ โอ้ โห รองเท้าแบบ เหมือนมันขาดนิ้วโป้งอะ มันเป็นรองเท้านะแก มันต้องได้ยินเสียงมั่งดิ ใครมันจะเดินเบาขนาดนั้นน่ะ แล้วแบบเวลาเล่นต้องระแวงมันตลอดไงว่ามันจะเดินมาทุบตอนไหน ได้ยินเสียงอะไร ได้ยินเสียงสยองขวัญสั่นประสาท แค่นั้นแหละ
ระแวง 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 เออ มันเดินไปทางนู้น เราก็ไปเอาของด้านล่าง เข้าไป โอ้ย แผ่นไม้อันนี้ก็น่าจะทะลุได้นะเนาะ เอาไขควงเพื่อมาเปิดกล่อง จะกล่องอะไรบอกก็บ่บอกเว้ย ได้มาแล้ว เล่นไปแล้วแหวงไปมันต้องมาคอยหลบคอยซ่อนอยู่เสียงเดินก็ไม่มีเนี่ยหงุดหงิดสุดคือมันไม่มีเสียงเดินมันนะ มีแต่เสียงแบบนุ้งนิ่งนุ้งนิ่งนุ้งนิ่งแบบเตือนว่าเออกูมาเลยนะแค่นั้นเอง มันต้องมีเสียงเดินดีเนี่ยแล้วรู้ได้ไงเนี่ย ฮะ รู้ได้ไงว่ามีคนเสียงก็ไม่ได้ทำเสียงดังรู้ดีเหลือเกินนะมึงเนี่ย มันน่าจะมีแบบให้มีอาวุธมาจัดการมันเนาะ อะไรก็ได้ ไอ้ข้างล่างยังไม่ค่อยอยากมาเลยเอาจริง มันชอบบัก น่าจะไม่มาแล้วแหละ ขึ้นไป เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยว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  อะไรของมึงอีกมึงลงมาทำไม ปกติชอบเฝ้าแต่ห้องนั้นไม่ใช่เหรอ โห เอาจริงก็เริ่มหงุดหงิดกับมันละ <laughs> ถ้ามันบั๊กอีกก็ต้องมาเริ่มใหม่ แค่นั้นแหละ เริ่มมันอยู่อย่างนั้นแหละ เออน่าจะไม่มาแล้วมั้ง งั้นเราไปเลยดีกว่า ถ้านานขนาดนี้น่าจะไม่บั๊กละ เออ ใช่ไหม เออไม่อยู่ไม่อยู่ เราต้องไปเอาค้อน ขอวางกันนะไว้ก่อนเพราะว่าไขควงแล้วว่ามันเสียงมันเบาอะ เออได้ค้อนมาแล้วเราก็หลบอีกทีนึง เหมือนมันห่วงค้อนอะเอาจริงพอถือค้อนแล้วมันจะชอบแบบบักอะมันชอบบักอะ ดูซิว่ามันจะมาไหม เงียบ เดี๋ยวมาไหมพี่ เออไม่น่ามาโอเค งั้นเอาค้อนไปทุบไอ้นั่นออกก่อนโหแล้วทุบแต่แรกมันก็จบละเอา เออระแวงระแวงไอ้เจ อ้าวโหตรงนี้เลยเหรอ เออก็ยังดีที่มันไม่มาดักทางขึ้นเนาะนอนไม่ใช่นอนสิหลบสิเออ แล้วไม่ยอมลงไปข้างล่างเนี่ยนะ พอเราลงไปข้างล่างมาบ่อยบ่อย ไอ้บ้า เดี๋ยวทุบด้วยค้อนเลย เนี่ย เราต้องมาทุบอีนี่ออก ทุบ ทุบ มันจะได้ยินไหมเนี่ย แล้วก็เอาไขควงมาทิ้งค้อนไขโอ้หยิบสิ หยิบแล้วก็เออมันไม่ออกมาใช่ไหมเนี่ยลองดูดิมันงัดได้ใช่ไหม นี่มันงัดไม่ได้อะ โหมันต้องใช้กุญแจอะ ประเด็นคือกุญแจอยู่ไหนเนี่ย คือเมื่อกี้ไม่ได้จะทิ้งไขควงนะมือมันไปโดนน่ะ โอ้ อะไรเนี่ยไม่ได้จะทิ้ง เดี๋ยวนะมันได้ยินเสียงไขควงเหรอ แล้วว่า เออ ดีดีเดินไปนั่นแหละ เดินไปเลย ภารกิจต่อไปก็คือมันตามหากุญแจที่ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหน หยิบ มันต้องไปงัดเอากุญแจออกมาจากที่ไหนสักที่อ่ะ เนี่ย เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ไง นี่ไง มันบอกว่าให้หากุญแจน่ะมาเปิดประตู กุญแจอยู่ไหนวะ ตู้เย็นมันไม่น่าไว้ในตู้เย็นเนาะ โอ้เดินกันมาละ เออ เมื่อกี้ตรงนั้นมีลิ้นชัก มันอยู่ลิ้นชักนั่นไหม เดี๋ยวเราค่อยไปดู ให้ไอ้นี่มันไปไกลๆก่อน เออ มันไม่เห็น ไปสิ เออ ไม่มีใครหรอก ออกไป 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 ต้องหา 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 เนี่ย ลิ้นชัก โอ้โห อะไรเนี่ย เดินก็ไม่ไป เออ แบบนี้ใครมันจะอยากเล่นต่อเนี่ย ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ โอ้ ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วนะ ก็คือมันอยู่ในกล่องพยาบาลนั่นแหละ โห ไม่รู้ แล้วตอนนี้อีฆาตกรมันก็ไม่อยู่ด้วย งั้นเราก็รีบออกไปเลยดีกว่า โอเค ไปกันเลย ไป โอ้ โอ้ กว่าจะหาเจอ คือกุญแจมันอยู่ในตู้นั่นแหละ ในตู้อีพยาบาลน่ะ เออ ตู้ปฐมพยาบาลน่ะ ก็งัดจนออกมา แล้วเผอิญฆาตกรมันไปติดบั๊กอยู่แถวหน้าห้องเราพอดีไง ก็ใช้โอกาสนี้แหละ ไขออกมาเลย ตอนแรกคิดว่ามันจะหายบั๊กนะ แต่ไม่ มันไม่หาย ให้เวลาโรงงานออกด้วยซ้ำ เออ เขาก็ไม่ข้อดีอยู่แหละที่มันบั๊กอะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนอะ บ๊ายบาย